ก็เจอคนหนึ่งครับ
ครับ
ผมจะมาสัมภาษณ์พอดีเลย
ได้ครับ
เขาเป็นคนที่ไร้บ้านครับ
ไร้บ้านนะฮะ
ไร้บ้านแล้วตอนนี้ผมเจอเขาครับเมื่อกี้เขานั่งเก็บแร่ธาตุกินอยู่ฮะ
โอ้ป้ามาจากไหนครับผม
โอ้นี่ขนาดต้องเอาผ้าห่มเก่าๆมา
อันนี้เหมือนอาพรมอาพรมจากโรงแรมสักโรงแรมขโมยมาครับอันนี้
พี่รู้จักเขาว่าสไตล์ป่ะวะ
อ๋อ รู้จักแต่น้องไม่มีเลย
ตกลงเอาพรมมาทำเสื้อปะเนี่ยเบล ตื่นได้แล้วนะฝนเบลเช้าแล้ว
ง่วง
สรุปใส่คอนแทคเลนส์ยัง
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ จะต้องใส่ของแพรวาแล้วก็ฟังมาผสมกัน ของฟังสี่ร้อยห้าสิบของแพรวาหกร้อย
โอ้โหใครที่ไหนก็ใส่คอนแทคเลนส์กันแบบนี้ละเบล
ไม่น่าละตาเลย
เอ้ยอย่างนี้ไปออนเซ็นฟ้าจะขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้น
นั่นไง ไม่ใส่ก็ไม่ได้อีกมองไม่เห็น
เอาปะล่ะจะได้อาบน้ำที่นี่เลยแล้วก็ต้องไปสบายป่ะพี่ฝนสบายป่ะสบายป่ะได้ไหมหายเมื่อยป่ะหายเมื่อยป่ะ
แล้วพอข้างในรู้สึกยังไง ไม่พอเราเราเดินเข้าไปพอเราเดินเข้าไปแบบโอ้โหอะ
ไม่ก็มีอันเล็ก
แบบปิดใช่ป่ะ
ไม่เขาให้เขาสามารถให้ปิด
แล้วลงไปนี่เห็นปะ
ไม่เห็นเห็นแต่หัว
ไปน้ำมันด้วยหัวขุ่นใช่ปะ
อืมไม่ได้ใส่สระว่าย
เออไปเถอะ
ฝนทำหน้าอย่างเงี้ยจะหลอกน้องปะเนี่ย
ดูสิคะดูผิวเบลสิคะ
อืมก็ดูขาวขึ้นจริงๆนะเนี่ยเบล
เบลเบลเช็ดแว่นเช็ดแว่น
เช็ดแว่นใช่ไหมก่อนเนาะอ๋อน้ำที่เราอาบวันนี้มันเป็นแร่ธาตุแบบ
เออมัน
แรงมากเลยนะกลิ่นแรงมากอะ
คืออย่างครั้งที่แล้วยังรู้สึกเหมือนว่าอาบน้ำร้อนไม่ค่อยเห็นความ
สัมผัสถึงธรรมชาติมากวันนี้
ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์ด้วยกันออกมาด้วยผ้าขนหนูคนเดียวกับเพื่อนๆชาวฮอร์โมนอีก
โอ้โหช็อกเหรอเนี่ยยิ้มแป้นเลยนะแพรวา
โอ้โหไม่มันใกล้ไปเลยหน้ามันหน้ามันหน้ามันแบบหน้ามันก็ใครเอาพี่ขอลอง
โอ้โหลงมือถ่ายเองเลยเหรอฝน
หน้าไม่ใกล้ขนาดเนี้ยเอาหน้าใกล้แบบนี้ได้ป่ะตอนถ่ายอ่ะนี่หรอหันไปดิหันไปดิหันไปหันไป เออ ไม่ไกลว่ะ
ถ้าไกลไปอ่ะก็เอาให้ใกล้กว่านี้สิเบล นี่นี่เบลมองตาพี่ฝนด้วยดิ
ของนี้ต้องลงก่อนว่าใครจะลง
<laughs>
เอง สาวกำลังเช็คยอดไลค์กันอยู่นะ
ใช่ค่ะกำลังแซวคนอื่นไปเรื่อยค่ะ
ใครไม่ธรรมดาโอ้ แล้วยังไงแฮลบี้แฮลบี้ ไม่ธรรมดานะคะ
แพรวเบบี้มายหวานกันสักขนาดเนี้ยคนดูฟินจนหัวใจวายแล้วมั้ง
หนูอกหัก
ทำไมอ่ะ
โดนเหล็กนอกใจ
อ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
เป็นกิ๊กเป็นกิ๊ก
แย่ละสิเบล จู่ๆก็ถูกลดขั้นไปเป็นกิ๊กซะงั้นน่ะ
หนูโดนลดเกรดเป็นกิ๊กแล้วอ่ะพี่ยง อะไรวะเนี่ย
โดนเหล็กคนนี้คือใช่ค่ะรายการเราเปิดโอกาสให้น้องเขาเนี่ยสานสัมพันธ์รักกันมัน